วันนี้มาพร้อมคัตเตอร์ มีอะไรมาอวด ได้แล้ว ตื่นเต้น มีอะไรบ้างอะ Congratulations on your subscriber milestone. We are honored to take part in recognizing your achievement and want your experience to be exceptional. This reward was inspected and packaged with great care by Rick. แล้วเขาก็มี แผ่นโฟม มีจดหมายด้วย เดี๋ยวค่อยอ่านแล้วกัน เฮ้ย อย่าเพิ่งรำคาญเราดิ มันทำยากนะเว้ยเราตื่นเต้น เดี๋ยวอ่านจดหมายนะ เดี๋ยวอ่านจดหมายไม่ได้โยนทิ้งนะ แต่ว่าอันนี้มันตื่นเต้นมากๆ ยู มีชื่อช่องเราด้วยนะ เห็นไหม ช่อง Sai Money Monster ดีใจ ขอบคุณทุกคนมากเลยนะคะ ที่ติดตาม เพราะว่าอันเนี้ยต่อให้ทรายพยายามแค่ไหนนะ ถ้าไม่มีคนดูทราย ถ้าไม่มีคนติดตามอะทรายไม่ได้ อันเนี้ยมันเป็นเพราะว่าทุกๆคนที่กด sub ให้กับช่อง Sai Money Monster ช่วยกันกดให้ทราย กดไลค์ กดแชร์ กดเข้ามาดู ชวนเพื่อนมาดู ตามหาดูคลิปทราย ทรายถึงได้อันนี้มา ที่สำคัญคือทีมงาน ตัวคนเดียวทรายทำไม่ได้เลยนะ เพราะว่าทรายมีน้องบอลโปรดิวเซอร์ที่แบบดูแลช่องทรายมาตั้งแต่แรกอะ่ะ มีน้อง น้องโย น้องกายที่เป็นตัดต่อ น้องเก่งมาก น้องแบบตั้งใจทำให้มากอะและที่สำคัญเซลล์พี่เมย์ที่ดูแลเป็นผู้จัดการให้มาตั้งแต่แรก คือแบบพี่เมย์แบบ นี่ก็ของของมึงด้วยอะ <laughs> แล้วก็เซลล์ใหม่ที่เข้ามา คือดูแลให้ช่องทรายตั้งแต่ตั้งแต่แรกอะตั้งแต่ไม่มีอะไร โอเค ว่าไปก็ขอบคุณทุกคนมากจริงๆ และที่สำคัญคือพ่อแม่แล้วก็แม็กด้วยนะ ที่ช่วยดูแลลูกให้ เพราะถ้าไม่มีใครช่วยดูแลพรีเมียร์ทรายก็ไม่มีเวลาทำเหมือนกัน อ่านจดหมายกัน อันนี้อ่านแบบแปลเป็นไทยเลยละกันนะ ทุกคนจะได้เข้าใจไปพร้อมๆกันด้วยว่าเขาเขียนอะไรมาให้ Do you remember your first subscriber? จำวันแรกที่มี subscriber คนแรกได้ไหม ได้จำได้ And your hundredth และคนที่ร้อยจำได้ และคนที่หนึ่งพันจำได้ไหมจำได้ค่ะ Chances are you do, and we know that you definitely remember your hundred thousand subscriber. ใช่ จำได้ค่ะ วันที่ได้แสนดีใจมาก Your fans may have found you while searching YouTube, learn about you through a friend, or maybe you show up as a recommend. แฟนๆ อาจจะมาเจอทรายตอน search YouTube อาจจะเจอผ่านเพื่อนของทรายหรือว่าเจอผ่าน YouTube Recommend นะ No matter how they came to your channel, your audience stay and their numbers increase because of you and the community you have built. ไม่ว่าทุกคนจะมาเจอช่องของทรายยังไงแบบไหนมันไม่สำคัญ มันสำคัญตรงที่ทุกคนอยู่และดูคอนเทนต์ของทราย <laughs> อยู่ใน community ของทรายเนาะ We are proud to honor your impressive milestone of reaching one hundred thousand subscribers with the Silver Creator Award. Congratulations. YouTube บอกว่าเขาก็รู้สึกภูมิใจและเป็นเกียรติสามารถที่จะร่วม Award ให้กำลังใจที่ทรายสามารถได้ หนึ่งแสน sub ด้วยนี่เลยโล่เงินอันนี้ยินดีด้วยนะคะ We know that you have many more stories to share with your community. ใช่ เขาบอกว่าเขารู้ว่าช่องทรายก็ยังมีเรื่องราวอีกมากมายที่จะมาแชร์กับผู้ชมของทรายเนาะ And we know your fans can't wait for you to amaze them even more with your commitment and creativity. ใช่ แล้วเขาก็บอกว่าและก็แฟนๆ ของช่อง Money Monster ก็คงตื่นเต้นแล้วก็อัศจรรย์ใจที่จะรอดูคอนเทนต์ของทรายกับความคิดสร้างสรรค์ใหม่ๆของทรายกับเรื่องราวสนุกๆของทรายใช่ไหม So keep creating, keep building. We can't wait to see what you do next, and we're here to support you along the way. แล้วเขาก็บอกว่า เออถ้างั้นก็ทำต่อนะ สร้างมันต่อ เพราะว่าเขาก็ can't wait แบบว่าอยากจะรอดู แล้วก็พร้อมจะ support ช่องของเราเนี่ยต่อไป And who knows แล้วใครจะไปรู้อ่ะ When you reach your millionth subscriber, we may just write to you and ask, do you remember your hundred thousand subscriber? <laughs> แล้วใครจะไปรู้ว่าวันหนึงถ้าเกิดว่าช่องทรายไปถึง หนึ่งล้าน sub ใช่ไหม เขาอาจจะเขียนจดหมายมาถามทรายแค่ว่าจำได้ไหม วันที่ช่องทรายไปถึง หนึ่งแสน sub Yours sincerely Neil Mohan YouTube C E O Thank you so much Neil Mohan ขอบคุณมากเลยค่ะทรายไม่เคยทำงานที่ไหนแล้ว มีคนแบบว่า appreciate ในความสำเร็จของทรายแบบนี้มาก่อนเลยก็คือ YouTube เป็นที่แรก แล้วก็ดีใจมากจริงๆนะ คือมันไม่ง่ายหรอกที่จะทำได้ <laughs> คือมันไม่ง่ายนะที่จะทำได้ แต่ เป็นเพราะว่ามีทุกคน แค่นั้นเลย เป็นเพราะว่ามีทุกคน เป็นเพราะว่ามีคนที่ชอบเรื่องของทราย เป็นเพราะมีทุกคนที่ support ทราย เป็นเพราะมีช่อง YouTube ที่ เปิดโอกาสให้ทรายได้ทำ แล้ววันนี้ก็ ขอบคุณ ไม่ได้มีเรื่องราวอะไรเลยเป็นพิเศษ วันนี้แค่อยากจะมาขอบคุณทุกคนจริงๆนะ
ช่อง Sai Money Monster ทำมากี่คลิปไม่รู้ เพราะว่าจริงๆแล้วเราลบคลิปที่ไม่ค่อยดีตอนเริ่มต้นนะนะไปเยอะมาก เพราะว่าทำมาจากช่อง TikTok ก่อนใช่ปะใช้เวลาในการเริ่มต้นที่บอกว่าเฮ้ยต่อไปนี้จะทำช่อง YouTube จริงจังแล้วก็คือ เจ็ด เดือน คลิปแรกที่ทำก็คือคลิปที่เล่าเรื่องตัวเองนู่นนี่นั่น แล้วก็ว่าเออฉันเป็นใครมายังไงใช่ปะหลังจากนั้นก็อยากทำเรื่องการเงินเศรษฐกิจอะไรอย่างเงี้ยเราก็เริ่มรู้สึกว่าเราไม่ได้อยากจะทำเหมือนคนอื่น ก็พยายามที่จะไม่ดูว่าคนอื่นทำยังไงแล้วก็แบบอยากทำอะไรก็ทำอยากร้องเพลงก็ร้อง อยากจะแซวใครก็แซวทำมาทั้งหมดจนได้ประมาณ เก้าสิบ อี พี ก็ได้ หนึ่งแสน sub ที่ทุกคนมากด sub นั่นแหละ และที่สำคัญที่สุดนะ ก็คือนอกจากคนที่ช่วย support เราต่างๆนานาแล้วที่สำคัญมากๆก็คือขอบคุณสปอนเซอร์จริงๆ โดยเฉพาะสปอนเซอร์คนแรกเลย แอปพลิเคชันดามจากเกียรตินาคินภัทรคือถ้าเกิดคือเป็นเพราะว่าดามอ่ะเขาไว้ใจที่จะให้ทรายทำตั้งแต่ทรายยังช่องทรายยังอ่อนอยู่เลย <laughs> ยังเป็นตัวอ่อนอยู่เลย จนกระทั่งแบบโตขึ้นไม่ได้ขนาดเนี้ยเอาจริงส่วนหนึ่งถ้าเกิดว่าไม่มีเงินสปอนเซอร์จากดามมาไม่ได้ขนาดนี้ หลังจากนั้นก็จะเป็นสปอนเซอร์ท่านอื่นๆ อย่างแบบ K-Bank อันนี้ก็คือมาบ่อย Webull เอ็กซ์ เอ็ม Strawman Binance ที เอช แม้กระทั่งโรงเรียนสอนดำน้ำ Rocker Diver เออ ก็มา และที่สำคัญก็คือ เงิน support จากทุกๆคนที่ support ให้ช่องเรา มัน จำเป็นนะ เป็นส่วนสำคัญเลยที่ทำให้เราทำออกมาได้คุณภาพดีขนาดนี้ ขอบคุณทุกคนมากจริงๆค่ะ
ที่ทำให้ ผู้หญิงธรรมดาธรรมดาคนหนึ่งที่นึกว่าจะแค่หมดตัวแล้วก็แค่เป็นแม่แล้วก็เป็นแค่แม่บ้านคนหนึ่งมี subscriber ตั้งแสนคนแน่ขอบคุณค่ะ